ปฏิบัติธรรม สำหรับ ตอนนี้ เป็นเวลาทุ่มสี่สิบห้านาที เป็นวันแรกแห่งการเปิดปฐมฤกษ์ จะเรียกเป็นปฐมฤกษ์ก็คงจะไม่ดีหรอกเรียกว่า เป็นการเปิดปฐมบทแห่งการ ฟังธรรมบรรยายอบรม สำหรับปีนี้ ก็คือฟังเรื่อง ธรรมะของเก่า เขาเรียกฟังของเก่า ก็คือ รู้จัก ตัวเองผ่าน อภิธรรม เขาเรียกว่ารู้จักตัวเองผ่านอภิธรรม เรื่องเกี่ยวกับธรรมะเก่า ถ้า เราไม่รู้จัก ของเก่าเนี่ย เรา ก็คงจะแสวงหาของใหม่เรื่อย เขาบอกของเก่านั้น เป็นสิ่งที่ มีอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าทั้งหลาย แต่ตรัสรู้ก็ตรัสรู้ของเก่าของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระพุทธเจ้าทั้งหลาย รู้ทุกอย่างเหมือนพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ผ่านมารู้ เขาเรียกว่ารู้ของเก่า สิ่งที่ พระพุทธเจ้าแตกต่างกับบุคคลทั้งหลายก็อยู่ที่ว่า ใน กัปกัปหนึ่งนั้น พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ เมื่อตรัสรู้แล้วไม่ตรัสรู้สององค์ ตรัสรู้ ครั้งละหนึ่งองค์ จนกว่าจะสิ้นสุดพุทธันดรหนึ่ง พระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง จึงมาตรัสรู้ การที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ ธรรมะทั้งหลายที่เป็นของเก่านั้น จะต้องไม่เหลืออยู่เลย คือไม่มีอยู่ ไม่มีให้ใครรู้จัก ถึงแม้ว่าธรรมะนั้นจะมีอยู่ แต่ไม่มีใครรู้จัก ไม่มีใครเรียกถูกถึงว่ากุศลธรรมาคืออะไร อกุศลธรรมาคืออะไร อัพยากตาธรรมาคืออะไร ไม่มีใครรู้จัก ไม่มีใคร คำนึงนึกถึง จนกว่า บุคคลนั้นจะสร้างบารมี ทั้งสิบประการจนเต็มเปี่ยม ในการเวียนว่ายตายเกิด ในการสร้างสั่งสมบารมี เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติไปตลอด เพราะฉะนั้น ของเก่าที่ทุกคนเคยเดิน ทุกคนเคยทำ จะเราจะสังเกตได้ยินอยู่เสมอว่า เมื่อพระพุทธเจ้าจะเล่าอะไรให้ใครฟังเนี่ย พระพุทธองค์จะแสดงว่า เธอเคยทำมาแล้ว เรื่องนี้ เธอเคยทำมาแล้ว เรื่องนี้พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย หรือบัณฑิตทั้งหลายเคยทำมาแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องทั้งหลายในโลกนี้ไม่มี ใครที่ไม่เคยทำ เคยทำมาแล้วทั้งสิ้น ในการเวียนว่ายตายเกิด เพราะฉะนั้น สำหรับปีนี้ ก็คือฟังธรรมะของเก่า ธรรมะของเก่า ผ่านเขาเรียกว่าฟังสุตตันตปิฎก กระทบถึงอภิธรรม กระทบถึงพระวินัย เขาเรียกว่า ฟังธรรม วาระเดียว ได้สามคัมภีร์คือ พระสุตตันตปิฎกหนึ่งพระวินัยปิฎกหนึ่งและอภิธรรมปิฎกหนึ่ง เรื่องราวที่เกี่ยวกับ ข้อวัดการประพฤติ วุฒานวิธีของพวกท่านทั้งหลาย ที่เรียกว่าวินัย หรือเรียกว่าระเบียบแบบแผนกฎกติกามารยาทธรรมเนียม จารีตประเพณีเก่า ที่เรา คุณพระทั้งหลาย ในอดีตเคยเจริญเดินมาแล้ว เดินมาแล้วทั้งสิ้น ทำมาแล้วทั้งสิ้น การอยู่ปริวาสกรรมนั้น อยู่เพื่อ ชำระความเศร้าหมองของจิตใจ เขาเรียกว่ารื้อล้างสัญญา ในภวังคจิตเลยทีเดียว รื้อล้างสัญญาในความรู้สึกลึกๆในจิตสันดาน ของตนเองถ้าทำถูก การ ประพฤติวุฒานวิธีนั้นจุดของเขาก็อยู่ที่ว่า เพื่อที่จะ ปราบพยศตัวเอง ลดมานะตัวเองละทิฏฐิตัวเอง นี่คือจุดยืนแห่งการอยู่ปริวาสกรรม จุดยืนแห่งการอยู่ปริวาสกรรมคืออยู่เพื่อ ให้ สมข่มตัวเอง ข่ม ข่มตัวเองให้ลงด้วยเพราะว่าคนเราทุกคนนั้น บางครั้งมันเจริญด้วยมานะคือความเย่อหยิ่งถือตัว ความเย่อหยิ่งถือตัวเจริญด้วยทิฏฐิ คือความเข้าใจผิด ก็ต้องมาอยู่ปริวาส เพื่อที่จะข่ม ปากพยศ ลดมานะละทิฏฐิตัวเอง อันนี้คือจุดจุดหมาย แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ได้มีโอกาสเรียนรู้ ได้มีโอกาสเรียนรู้รับรู้ แต่ละที่แต่ละสถานที่ ที่เขา ประพฤติพุทธานุวิธีหรืออยู่ปริวาสกรรมนั้น ทำไมถึงแตกต่างกันออกไป ที่แตกต่างออกกันออกไปนั้นอยู่ที่ว่า เราทำตาม ตามตามกันมา ทำตามตามกันมาบางครั้ง เราทำตาม เพราะว่าเราอยากจะทำ ไม่ได้ทำตามเพราะต้องการจะสงเคราะห์ เพื่อนภิกษุ หนุ่มสามเณรน้อยหรือเพื่อนภิกษุ พรหมจารีด้วยกัน เพราะฉะนั้น แต่ที่ ที่เราทำที่นี่ ทำเพื่ออนุเคราะห์สงเคราะห์ แล้วก็เห็นว่าสถานที่นั้นไม่เป็นมลทิน แก่การอยู่ปริวาสกรรม คำว่าไม่เป็นมลทินก็คือสถานที่นี้ อยู่ห่างจาก การสัญจรไปของ ภิกษุ คืออยู่ห่างจากถนนใหญ่ ห่างจากถนนที่ภิกษุสัญจรไป ผ่านไปโดยตลอด ผ่านไปโดยตลอด อันนี้คือข้อที่หนึ่งที่จำเป็นมากๆเพราะว่าถ้าไปอยู่ในสถานที่ที่ ใกล้ถนน ปริวาสก็เป็นมลทิน ก็ไม่บริสุทธิ์ เพราะว่า คงจะตามไปบอกไม่ได้ เพราะท่านนั่งรถผ่านไปแล้ว สมัยก่อนนู้นสมัยพุทธกาล พระที่อยู่ปริวาสอยู่นะถ้าเห็นภิกษุเหาะไปเนี่ย ภิกษุสมัยก่อนเหาะได้แต่สมัยนี้ก็เหาะได้เหมือนกันนะเท้าไม่แตะพื้นคือนั่งบนรถ ไม่เหาะไปเหมือนกัน นึกภาพออกแล้วกันว่าเหาะแต่สมัยก่อนนั้นเหาะจริงๆเหาะไปลิบๆเนี่ย ภิกษุที่อยู่ปริวาสอยู่เนี่ย จะต้อง พากันตามไปนะ พากันตามไป ไปบอกวัด ไปบอกวัด เพียงแต่เห็น สายตามองเห็นอยู่ภูเขาลูกนู้นว่าเหลืองๆค้ำๆเหมือนพระเลย มีความรู้สึกสงสัยในคลองแห่งจักษุ ก็ต้องไปบอกไปเดินไปถึงอาจจะเป็นวัวก็ได้ ไม่ใช่พระแต่เป็นวัวก็ต้องไปให้หายสงสัย ให้หายสงสัย แต่ถ้า ถ้าเป็นลักษณะกำหนดเขต ที่เขาเรียกสีมาในโรงหรือสีมันตริก กั้นกำหนดเขต นะได้สองเลขตุบาท แห่งการ อาศัยอยู่ในสมานสังวาสสีมานั้นๆคือหมายความว่าถ้าภิกษุสงฆ์กำหนดเขต แล้วมีรัศมีออกไป สองเลขตุบาทก็คือบุรุษกลางคน คนที่แข็งแข็งแรงกลางคนยืนอยู่ที่ปลายแดนเขตแดนของวัดเนี่ย แล้วขว้างก้อนดินไป ขว้างก้อนดินไปหนึ่งครั้ง ก้อนดินตกตรงไหนก็ไปยืนตรงนั้นแล้วขว้างต่อ ไปอีกสองครั้งไปอีกครั้งหนึ่งเป็นสองครั้ง เขาเรียกว่าตรงนั้นเป็นอุปจาระแห่งสีมา บริเวณปริมณฑลเนี่ยเป็น คือโดยปริยายเลย กำหนดขึ้นมาโดยปริยายโดยการสวดสมมุติต่างๆถ้าภิกษุ เข้ามาในเขต เข้ามาในเขตเข้ามาในเขตที่ สองเลขตุบาทนั้นนะคือสองที่ภิกษุขว้างดินไปสองก้อนตก สองครั้งที่ตกขึ้นเมื่อพอขว้างถึงตรงนั้นแล้วเดินไปที่นั่นแล้วขว้างต่อเนี่ยรัศมีปริมณฑลรอบเนี่ย ภิกษุที่อยู่ปริวาสจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม นะครับก็ถือว่า ถ้าไม่รู้นะจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามก็ถือว่าเป็นวัตเพศ และรัตติเฉทในคืนนั้นในราตรีนั้น อันนี้คือลักษณะหนึ่ง นะคือขาดราตรี ไม่รู้ก็ตามรู้ก็ตาม อันนี้คือข้อที่หนึ่ง เพราะว่าเราไม่ได้บอกนะครับไม่ได้บอกคืออนาโรจนาใช่ไหม อนาโรจนาไม่ได้บอก นะครับไม่ได้บอก เพราะฉะนั้นลักษณะอย่างนี้ สถานที่แห่งนี้จึงไม่มีมลทินตรงนั้น ไม่มีมลทินตรงที่อยู่ใกล้ถนนใหญ่ ที่เห็นพระสัญจรไปไปมามา แต่สมมติว่าวัดเราอยู่ปากทางอย่างเงี้ยจัดปริวาส ไม่ไม่เกินสองเลขตุบาท พระท่านก็นั่งรถเราก็รู้อยู่พระนั่งรถผ่านไปวันหนึ่งเป็นเป็นร้อยองค์ทั้งถนนใหญ่ ผมว่าเป็นร้อยองค์ใช่ไหมถ้าจะไปโบกมือตามท่านบอกให้ให้ให้ผมมาบอกวัดหน่อย ผมว่าท่านก็คงจะจะซัดปากเอาเหมือนกันนะ ท่านก็คงจะด่าเอา นะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็ไม่ได้ จึง สถานที่นี้จึงไม่มีมลทินโดยประการทั้งปวง เพราะฉะนั้นปริวาสไม่ใช่ว่าอยากจะจัดแล้วจัดได้ต้องดูสถานที่ ต้องดูสถานที่ แล้วก็ต้องการจะสงเคราะห์คนจริงๆต้องการจะสงเคราะห์กันจริงๆปริวาสนั้นมีมีหลายแบบมีหลายประการ มีหลายแบบหลายประการแต่ที่ใช้อยู่ที่นิยมกันอยู่ก็คือ สุสันตปริวาสที่ท่านหลายเข้า นะ ที่เคยเข้ามาเอกจังชานามิเอกจังนะชานามิ เพราะนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นสุสันตปริวาสนั้นแบ่งออกเป็นสองอย่างคือ จุลสุทันตปริวาสกับมหาสุทันตปริวาส บอกคร่าวๆก่อนก็คือมหาสุทันตปริวาสก็คืออยู่ปริวาส ย้อนหลังไปตั้งแต่วันบวชสมมติตัวเองบวชได้สิบพรรษา ก็อยู่ปริวาสย้อนหลังไปสิบปี เขาเรียกว่ามหาสุทันตปริวาส ตั้งแต่วันบวชเลยยี่สิบพรรษาก็ยี่สิบปี ทีนี้อยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปจนครบยี่สิบอย่างเงี้ยเขาเรียกอยู่ย้อนหลัง ยี่สิบปี ส่วน จุลสุทันตปริวาสนั้นเป็นลักษณะของการ อยู่ตามกำหนด หนึ่งวันสองวันสามวันสี่วันห้าวันเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือน ห้าเดือน ตั้งใจจะอยู่ห้าเดือน แต่ ระลึกได้ว่าตัวเองปกปิดอาบัติไว้เพียงหนึ่งเดือน เมื่อรู้ว่าตัวเองระลึกได้ตอนนั้นก็เลยไปบอกสงฆ์ว่า ผมตั้งใจอยู่ห้าเดือนแต่ว่าผมระลึกได้ว่าผมปกปิดไว้หนึ่งเดือนก็อยู่หนึ่งเดือนปริวาสอย่างนี้จึงชื่อว่าจุลสุทันตปริวาส นี่คือลักษณะหนึ่ง เพราะว่าเราไม่สามารถจะกำหนดราตรีไม่สามารถจะกำหนดอาบัติได้ ก็จึงอยู่เป็นลักษณะนั้น ส่วน ที่เข้าอยู่นี้คือสโมทานปริวาสสโมทานปริวาสนั้นมีสามประการตั้งแต่อคัตสโมทานปริวาส หนึ่งโอทานะสโมทานปริวาสหนึ่งมิสกะสโมทานปริวาสหนึ่งสามอย่าง สามอย่าง สามอย่างนี้ เป็นการประมวลเป็นการประมวลซึ่งอาบัติ เป็นการประมวลซึ่งอาบัติที่ตัวเองจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามแต่ว่าตัวเองระลึกได้ว่าตัวเองต้องอาบัติข้อนั้นข้อนั้น ในวัตในวัตถุชื่อนั้นชื่อนั้นในโคดของอาบัติชื่อนั้นชื่อนั้น แล้วก็ประมวลมา ประมวลมา ต้องอาบัติสิบตัว สิบตัวสมมุติต้องอาบัติสิบตัวตัวละสิบครั้ง สิบตัวตัวละสิบครั้งปิดบังไว้สิบราตรี คือปิดบังไว้สิบคืนไม่ได้บอกกับใครองค์ใดองค์หนึ่ง ก็อยู่ปริวาสถ้าตามปกติแล้ว ต้องอยู่อย่างละสิบสิบสิบ นะก็เป็นร้อยวัน การประมวลสโมทานปริวาสก็อยู่แค่สิบวัน คือประมวลเข้าไว้ประมวลเข้ามา เขาจึงเรียกว่าประมวลปริวาส ให้ประมวลอาบัติทั้งหลาย มาเป็นสโมทานปริวาส เพราะฉะนั้น ที่ที่เราจัดนี้ชื่อว่าสโมทานปริวาส คำสวดต่างๆนั้น ล้วนแล้วแต่ มีอยู่ในพระไตรปิฎกทั้งสิ้น มีอยู่ในพระไตรปิฎกนะครับมีหลายแบบหลายประการมากมาย อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งสำหรับปริวาสจะค่อยคุยกัน ตอนต่อไป อยากจะชี้เขตบอกท่านทั้งหลายในทิศทั้งสี่ ของสถานที่แห่งนี้ ที่สงฆ์สวด สมานสังวาสสีมาและสีมันตริกเรียบร้อยแล้ว สีมาของ ของที่นี่มีสองชั้น นะมีสองชั้นคือชั้นอุโบสถ พอมีพออุโบสถแล้ว ก็สวดสมานสังวาสสีมาในอุโบสถ แล้วก็สวดสีมันตริกกั้นระหว่างอุโบสถกับสมานสังวาสสีมาข้างนอก กับตรงนี้เพราะฉะนั้น สถานที่นี้ถ้าสมมติว่าพระบวชอยู่ในอุโบสถ แล้วสมมติพระบวชอยู่ในอุโบสถสิบห้ารูปแต่มีพระภายนอกห้ารูปไม่ได้เข้าร่วม โดยปกติแล้วถ้าไม่มีสีมันตริก พระที่อยู่ในอุโบสถก็ต้องอาบัติพระที่อยู่ภายนอกก็ต้องอาบัติเหมือนกัน เพราะทำสังฆกรรมแล้วสงฆ์อยู่ในเขตเดียวกัน ไม่ได้ ภิกษุอยู่ในเขตเดียวกันไม่ได้แต่ว่าสำหรับที่นี้นั้นไม่เกี่ยวกัน เพราะมีสีมันตริกกั้น สีมันตริกกั้นในระหว่าง กั้นในระหว่างเพราะฉะนั้น สงฆ์ทำสังฆกรรมอยู่ที่อุโบสถ ภิกษุที่อยู่นอกอุโบสถนี้ ก็ไม่เป็นอาบัติภิกษุที่อยู่ในอุโบสถก็ไม่ต้องอาบัติ แล้วก็ เขาเรียกว่า สีมาข้างนอกก็ไม่คาบเกี่ยว สถานที่ทุกๆสถานที่เนี่ยจะได้สมมุติหรือไม่สมมุติก็ตาม ที่มีภิกษุอาศัยอยู่ที่นั่นเรียกว่าสมานสังวาสสีมา สมานสังวาสสีมา แล้วก็สมานสังวาสสีมาที่นี่มีสีมันตริกกั้น กั้นแล้วเพราะฉะนั้นอานุภาพของภิกษุอานุภาพของสงฆ์ในสมานสังวาสสีมาอื่นเนี่ยมาถึงแค่เขต เขตสีมันตริกของเราที่ที่ทำเขตแดนไว้รอบวัด เพราะฉะนั้นการอยู่ปริวาสที่นี่ จึงบริสุทธิ์โดยวินัยกรรม ทางด้านสีมา นี่คือลักษณะการแล้วก็เขต บอกท่านหลายว่าเขตทางด้านทิศ ทิศตะวันออกคือทิศนี้ อยู่ที่ขอบสระฝั่งนู้น ขอบสระฝั่งนู้น เขต สีมันตริก แล้วก็รัศมีของเขตสีมันตริกก็ออกไปอีกสองเรตุบาท คือสองบุรุษกลางคนฟ้างดินออกไป เขตฝั่งนี้ก็อยู่ที่ทาน แล้วก็ฟ้างดินออกไปอีกสองเรตุบาท แล้วก็เขต ฝั่งตะวันตก ฝั่งนี้อยู่ที่คลอง เขตคลอง เลยออกไปเป็นอุปจารสีมาคือ เรียกว่าหน้าบ้าน นะอีกสองเลตุบาทเป็นอุปจารสีมาแห่งแห่งสมานสังวาสสีมานี้ ทางด้านที่ท่านหลายปักกฎอยู่ ที่ปากสระเขตคือขอบคันดินปากสระ เลยออกไปอีกสองเลตุบาท นั่นคือเขตสมานสังวาสสีมาที่นี่ นะครับหรือที่เรียกว่า รวมๆเรียกว่าสีมานายโรง สำหรับการอยู่ปริวาสกรรม นะครับ แล้วก็ สำหรับวันต่อไปจะค่อยอธิบาย อธิบาย ข้อวัดตอนเช้า นะครับ ตอนนี้ขอกำหนด ขอชี้แจงกำหนดเขตกำหนดวันเวลาก่อน วันเวลาที่จะ ฟังธรรม ปฏิบัติธรรมเจริญเจริญกรรมฐาน ช่วงตอนเช้า หลังจากทำวัดเสร็จตีสี่ ตีสี่ตื่นขึ้นมาทำวัดสวดมนต์ แล้วก็ ฟังธรรมะบรรยายเกี่ยวกับ วิปัสสนากรรมฐาน พร้อมกับการทำกรรมฐานไปด้วย จนถึงเวลา หกโมงเช้า หกโมงเช้า เขาก็มีข้าวต้ม ถวาย ข้าวต้มยาคูถวาย แล้วก็หลังจากนั้น แปดโมงเช้า มื้อฉันข้าวต้มเสร็จแล้ว แปดโมงเช้า ก็ ฟังธรรมะของเก่าธรรมะบรรยาย นะครับเขาเรียกว่ารู้ชีวิตในพระอภิธรรม รู้อภิธรรม เท่ากับรู้ชีวิตจริง อันนี้คือธรรมะบรรยายผ่านธรรมชาดก จนถึงเวลาสิบโมงเช้า สิบโมงเช้า แล้วก็ พักผ่อนอยู่ครึ่งชั่วโมง สิบโมงครึ่งบิณฑบาตในวัด ฉันในป่า พอ ฉันข้าวฉันอาหารเสร็จ สับพักผ่อนตามอัธยาศัย หลังจากนั้นบ่ายโมง บ่ายโมงฟังธรรมะปฏิบัติธรรมบรรยาย จนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาหรือสิบ หรือสามโมงครึ่งหรือสี่ถึงสี่โมงแล้วแต่ นะครับแล้วแต่ แล้วก็พัก จนถึง หกโมงเย็น หกโมงเย็นทำวัดหนึ่งชั่วโมงเสร็จ แล้วก็ฟังธรรมบรรยายจนถึงสามทุ่มบอกวัด บอกวัดสมาทานวัด นะครับแล้ว พักผ่อน ตีสี่ตื่นนี่คือชีวิตประจำวันของ ของพวกท่านทั้งหลาย สำหรับถ้าฝนไม่ตก ฟังธรรมที่ป่าทราย ฟังธรรมที่ป่าทราย สำหรับท่านทั้งหลายที่ได้เดินทางไกลมาจาก หาดใหญ่ หลวงพ่อมาจากระนองนะ ระนอง หาดใหญ่นะ มาจากหาดใหญ่ มาไกลๆนั่นเลย ก็ขอให้ ตั้งใจ ว่า เออ มา อยู่สถานที่แห่งนี้ ปริวาสเป็นแบบไหนอย่างไร สิ่งที่แน่ๆก็คือ ถ้าเป็นปีที่แล้วเนี่ย ปีที่แล้วนี้ ธรรมบรรยายอยู่ทั้งหมดอยู่สิบสองวันนี้ร้อยกว่าชั่วโมง เยอะมากๆนะครับหลวงพี่สมชัยคงบอกว่า ร้อยยี่สิบชั่วโมง นะครับ สำหรับปีนี้ก็
ใจมาที่
อะไรนะ
มา
เออพี่สมชัยมาวันที่สี่ แล้วเพื่อนมาอย่างไรเนี่ย
ยังไม่ทราบเพราะว่าผมไม่ทราบ
มีรถใคร เปิดโทรศัพท์แล้วเดี๋ยวผมมาไม่ถูกหลงทาง นะครับ นี่คือลักษณะที่ บอก ให้ท่านทั้งหลายทราบว่า จะอย่างไร สำหรับ การเรียนรู้เกี่ยวกับ ตัวเอง ผ่าน อภิธรรม เมื่อกี้ที่ท่านทั้งหลายท่องนะเดี๋ยวผมจะ บอกให้ฟังนิดหนึ่ง